สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ยังไม่เคยนั่งเลยครับเจ้าแคนเตอร์เนี่ยเดี๋ยวจะลองไปนั่งดูว่ามันได้ feel หรือเปล่า115แรงม้าหรือเปล่า ไป อยู่กับทีมงาน CM ครับชาย3ด้วยครับ โอ้
นั่งได้
โห เดี๋ยวก่อน อันนี้รถหรือเทคเคลื่อนที่ครับเนี่ยฮะ
ทั้งสองอย่าง
โอ้ดูครับ เครื่องเสียงจัดหนักจัดเต็มเลยครับ โอ้โห VIP เอาเยอะวะ
ครับ
ว้า โอ
แต่ก่อนมันเบาอ้ยู่ใส่เครื่องเสียงมันหนัก
โอ้ อ๋อ โอ้ยเถ่าแกติด power ให้หน่อยโอ้นี่ไง power <laughs> อันนี้ power เครื่องเสียงครับไม่ใช่พวงมาลัย power นะครับ
ก็ยังไม่ได้ปัด
โอ้ อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแนนครับ
ฮะ
แนนครับ
เนน
ครับ
โอ้ขับมากี่ปีแล้วคันนี้
2 ปีนี่ครับ
ขับมา2 ปีแล้วเหรอ
ครับ
คันนี้นะ โอ้ได้ ขับวันเท่าไหร่
ขับไปเที่ยว
ขับไปเที่ยว
ครับ
โอ้ เที่ยวเท่าไหร่
เที่ยว15 บาท
15 บาท
ครับ
โอ้เฮ้ยเท่าแก่เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เท่าแก่ กว่าท่านนั่งก็นั่งยากนั่งลำบาก ตีตู้อ่ะเนี่ยตู้ดอกเท่าไหร่ครับเนี่ย
ดอก10
10 คู่เหรอ
ดอก10ครับดอก10 นิ้ว
10 นิ้ว10 นิ้วนะครับ อันนี้เกียร์มาใส่ยังไงแบบเกียร์หนึ่งไปทางไหนนี่
เยี่ยนึง ไอ้ฟันฟ้าขึ้นบนครับ
เกียร์หนึ่งอยู่บนวะ
เกียร์มันสลับครับ
อ๋อ เกียร์หกอยู่ฝั่งนี้เหรอ
มีแค่เกียร์5
เกียร์ห้าอยู่ฝั่งนี้
ครับ
อ๋อ
เกียร์มันสลับกัน มันสลับที่
แอร์เย็นอยู่ดิ
ทำมาใหม่
นี่ครับ ผมตั้งแต่ ถ่ายรถดำมาก็เพิ่งเคยนั่งแคนเตอร์นี่แหละ อ๋อมีแค่5 เกียร์
ครับ
อันนี้เครื่องกี่แรง
15
115
ครับ
เฮ้ยบอกให้ลูกพี่ยัด เครื่องใหญ่เลย ยัดคอมเร็วไปเลย
ตามงบเท่าแกครับ อันนี้มันรวมเลยเสียงมันไม่ค่อยเสียงมันไม่ค่อยเงียบ
มันขับง่ายไหม
ขับง่าย มัน
เวลาถอยทางแคบหมุนง่ายไหมพวงมาลัยเนี่ย
หมุนยากอยู่แต่โยกเอาครับ
โอ้โยกเอา
ครับ
เมื่อยเลย
ทางแคบ
โอ้
แต่เสียงมันไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่
ธรรมดารถมันเก่าเนาะ โอ้ดูภายใน VIP ครับพี่น้อง กันความร้อน แล้วก็นี่โดเรมอนครับ ปุ่มโดเรมอนครับ แอร์เย็นอยู่
ทำมาใหม่ เอามา อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อันนี้เบรกลมเนาะ
เด็กธรรมดาเลย
เบรกธรรมดาเลยนะ นี่เข้าหมู่บ้านแล้วครับ อันนี้บ้านท่าพระเหรอ
ครับ
บ้านท่าพระอำเภอศรีนรงค์เหรอ อำเภออะไร
น่าจะสิงห์นรงค์
ศรีนรงค์
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไหน
อายุเท่าไหร่
อายุ 16
16
ครับ
เท่าลูกชายพี่เด็ก กลับเป็นเที่ยว15 บาท วันหนึ่งได้กี่เที่ยว
20ขึ้น
20มันตกวันเท่าไหร่อะคูณเลย
เยอะวันละ200ขึ้น
ฮะ
250ขึ้น
เฮ้ยบอกเท่าแกขับเป็นวันเลย วันละ300ขับจอดจอด
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจอดแล้ว
นะ
ครับ
เอ้ยขับรายวันไปเลย ถึงหมู่บ้านแล้วเราต้องแบบเบาๆหน่อยครับ เฮ้ยทำไมเท่าแก่ไปทางไหนวะทำไมช้าแท้
น่าจะมุดในหมู่บ้าน
เดี๋ยว
ตรงนั้นผมเหมาคนเดียว
อ๋อเทคนเดียวในซอยนั่นนะ
ครับ กล้าเข้าไปแล้วเขาอยาก
รถเล็กได้เปรียบเนาะ วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้ววันนี้
20
20แล้วโอ้ไวมากเลย
ที่คนเดียว
ไกลๆก็15เนี่ยซอยนี่นะ
ครับ
โอ้อย่างแคบเลย ดูครับ ผมไม่ลงไปหรอกลงยาก เดี๋ยวดูกัน ควบคุมพวงมาลัยแล้วกันครับ เอายื้อครับ โอเกียร์ถอยอยู่ฝั่งโน้น
ครับมันสลับกัน
โอ้สลับกัน เฮ้ยมันก็ไม่นี่เท่าไหร่นะ มันก็ ไม่ได้แข็งเท่าไหร่พวงมาลัยก็เบาอยู่นะ
ไม่ค่อยแข็ง
อยากแคบไหม นี่มีเดก้าเข้าไม่ได้เลยเลยนี่ เดก้าร้องเลยเหรอ
เด็กได้โยกว่าเพาเยอร์ โยกว่าแพนเตอร์
เออ
โยกแล้วโยกอีก
โอ้ มันก็ไม่แคบเท่าไหร่นะ
ออกยาก
ฮะผู้ย้อนแสงด้วยเนาะ
ออกยาก
เปิดประตูเลย โอ้ ดูครับ ไม่ได้เที่ยวก็ไอโยกนี่แหละ เอา แค่นี้เหรอ
ครับ
โอ้ เออ ไหนอ๋อนี่เกียร์สายไอ้ดำสาย อ๋อวางเหรอ
ครับเจ้าของเก่าเขาไม่มีมือครับมือเขาด้วน เวลาเขาขับเขากดลง
อ๋อ อ๋อแต่ก่อนคนขับมือด้วน
ครับ
ก็เลยทำแบบนี้ กดลง เอาแล้วดึงขึ้นล่ะทำไง
ดึงขึ้นก็เอาดำลง ลง
โอ้ยคันนี้มีแต่สลับทุกอย่างเลยครับ
สลับหมดเลย
เกียร์ก็สลับไอตัวยกดัมก็สลับ ปกตินี่ยกนี่ขึ้นนะครับ อันนี้วางนี่ขึ้นครับ โอ้เหนื่อยจังเลย โอ้ โอ้ทรมานเลย
โยกอยู่ตรงนี้
โอ้พ้นแล้วพ้นแล้วไป พ้นแล้วหัวมันอยู่ทางฝั่งนี้นี่ พ้นแล้วไป โอ้ นี่ครับ ง่ายๆเลยครับ ใครจะขับคันนี้ก็ต้องแบบต้องอดทนมากเลยครับ
สายไฟ
ดินยังไม่หมดป่ะ
ยังครับ
โอ้
แต่มันออกไม่ได้
ให้ดูวิถี ชีวิตคนขับรถดั้มครับ มันไม่ง่ายนะครับนี่ ซอยก็แคบ โอ้ มาคนเดียวเลยตรงนี้
ครับ
เติมน้ำมันวันเท่าไหร่115เนี่ย
วันละ2 ถังบางทีก็ถังเดียว
วันละพัน
ครับบางทีก็วันละ500
ประหยัดกว่าเขาไหมเท่าที่ขับอ่ะ
ประหยัดครับ
ฮะ
ประหยัดมันไม่ค่อยกินน้ำมัน
ประหยัดกว่า6 สูบบ่
ครับ
โอ้ ถ้าเจอทางแข็งๆงี้มันก็ขับสบายอยู่เนาะ แต่ถ้าเจอทางหนืดโอ้โห ไปไม่รอดหรอก
ไปไม่รอดเลย
ซ้ายขวา นี่ครับ เท่าแก่เอ็มครับ เบาๆเลิกเพ่ฝุ่น เบาเบาเบา <laughs> อยู่กับเท่าแก่เอ็มมากี่ปีแล้ว
3 ปีครับ
3 ปีเหรออ๋อเท่าแก่ใจดีไหม เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่115เจอ115ครับ คันนี้ซื้อมาน่าจะ200,000 กว่ามั้งนี่คันนี้ คุ้นๆมากเลยคันนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหน โชคต้นทรัพย์ ไป ปิดท้ายกับ TC 130ครับ เสียงที่เป็นแบบนี้เพราะว่าไส้มันหลุดครับ ไป โอ้ยถ้าพวงมาลัย power เนี่ยขับสบายเลยครับคันนี้